ไปได้ค่ะ
เที่ยวงานวัดไร่ขิงจ้า ของกินเพียบเลย ทอดมันน่ากินด้วยนะคะ
ถ้ามึงเจอรถพี่มึงลองดูดิคน
ปังเวอร์ ดูดิ แล้วช่องร้านนั้นอยู่ไหน
เอาปะล่ะปังเวอร์ เอาปะล่ะปังเวอร์
10 บาทใหญ่100
เอาชุดนี้กัน น่ากินทุกหน้าเลย หน้าลูกเกดหน้าเบคอน เยอะมากๆเลย ชิ้นละ12 บาท เอาอะไร นี่เบคอน อันนี้อะไรเนี่ย นี่น่ากินทุกหน้าเลย จะมีตะกร้าให้ใส่ กั๊มจะกินไหมเนี่ย
คนที่ขายทุเรียนทุกวัน
เนี่ยเหรอ
เออ
พอแล้ว นี่ได้แล้ว
ไหน